สวัสดีครับ ผมช่างเป้จากร้าน Smile IT Service นะครับ วันนี้มีเครื่องเป็นตัว MacBook A หนึ่งสี่หกห้า นะครับ มาซ่อมในอาการเปิดไม่ติดนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่บวมด้วยนะครับนี่ ก็ต้องทำการซ่อมเมนบอร์ดด้วย แล้วก็เปลี่ยนตัวแบตเตอรี่ด้วยนะครับ ทีนี้ในส่วนของตัวที่ทำการซ่อมเมนบอร์ดไปนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวชุดลายไฟที่เป็นลายไฟ พี พี Bus นะครับ ที่มีเกิดอาการช็อตอยู่นะครับ แต่ว่าไม่ได้ช็อตมาจากตัวเมนบอร์ดโดยตรงนะครับ จะช็อตมาจากตัว สายแพรที่เชื่อมเข้ามาที่trackpad แล้วก็คีย์บอร์ดอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งสายแพรตรงนั้นเนี่ยจะต้องได้รับไฟ สิบสอง โวลต์ด้วยนะครับแต่ว่าตัวเครื่องเนี่ยมัน มันมีการช็อตนะครับ ตัวสายแพรมีการช็อตอยู่ก็เลยทำให้ระบบไฟทำงานผิดปกตินะครับ เลยทำให้เครื่องเปิดไม่ติดด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปัญหาที่ ที่ที่เกิดขึ้นนะครับแต่ก็ทำการเปลี่ยนตัวสายแพรใหม่แล้วก็เปลี่ยนตัวแบตเตอรี่ใหม่ตัวเครื่องก็จะกลับมาสามารถใช้งานได้เหมือนเดิมเลยนะครับ user ข้อมูลอยู่เหมือนเดิมนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนที่มีเครื่อง MacBook Air สิบเอ็ด นิ้วแบบนี้นะครับ อยากจะส่งซ่อมหรืออยากจะเปลี่ยนอะไรก็ ทักไลน์เข้ามาได้นะครับ at sign Smile I T Service ครับ